เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังเพจเพจเฟซบุ๊กนะเพื่อรู้จักยาว ปลายคิงผักกางมุ้งครับ หมายคลิปนี้ก็รับชมครับพี่น้อง สถานีครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ครับแม่กุดกันพี่น้อง นี่ครับกุนลมไม้ต้นยาวๆใหญ่ๆพี่น้องสองสามห้าครับแม่บนกวนจันนะพี่น้องนะครับ จันทั้งหมดเลยพี่น้องหน้านี้นะครับหน้ากวนกวางนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะล้มตรงนี้นะพี่น้อง กำลังต่างๆอยู่ครับ จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดรับเลยนะกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง แหมนานๆครับกว่าจะได้เห็นนะมาล้มไม้ นี่ครับก็ต่างป่าพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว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  หามุมตายยากไปน้อง นี่ครับ ส่วนพี่น้องด้านหน้าเราเป็นวังป่ามีครับ เราก็หามุมครับ อยู่มุมบนเลยวันนี้ ไปลมไม้ครับ ไม่แข็งพี่น้อง อืม คือสะกิดนิดเดียวครับ ร่างนี่ล้มเลยพี่น้อง สะกิดนิดเดียวครับ ดินมันนวลพี่น้องดินมันร่วนนะครับ ลมไม้ครับ นี่ก็มันรกนะพี่น้อง รกมากครับ ก็บางครั้งก็ขอไปครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะหามุมตายยากนะครับ รถไถก็ รอมาตัดอ่ารอมาลากนะครับ ตรงนี้ยังไม่สูงนะครับ ตรงนี้ยังไม่สูงพี่น้อง